นำเสนอโดย Man City Fan Thailand พี่เสือเอาแน่ พี่เสือเจรจาขั้นสูงเซ็นวอลเกอร์อุดแบ็กสกายเยอรมนีรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกเจรจาคืบหน้าในการเซ็นสัญญาไคล์ วอล์คเกอร์แบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ดาวเตะทีมชาติอังกฤษเพิ่งช่วยแมนซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์แต่เขาอาจจะยุติการค้าแข่งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม วอลเกอร์เจอการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยมีริโก้ รูอิส จอห์น สโตน และมานูเอล อาคันยี ที่คอยสลับกันลงในตำแหน่งแบ็คขวา สโตนเป็นที่ต้องการสำหรับชัยชนะนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกเหนืออินเตอร์มิลาน โดยวอลเกอร์ต้องปรับตัวเพื่อลงสนามแทน วอลเกอร์ซึ่งเหลือสัญญากับแมนซิตี้อีกเพียงปีเดียวอยากจะลงเล่นอย่างสม่ำเสมอก่อนถึงศึกยูโรปี สองพันยี่สิบสี่ และการย้ายอาจจะเป็นทางออก บาเยิร์นตกเป็นข่าวว่ากำลังเจรจากับแมนซิตี้เพื่อเซ็นสัญญากับแบ็กวัย สามสิบสาม ปี และล่าสุดการสนทนาได้มาถึงขั้นสูงแล้ว ทั้งสองสโมสรมั่นใจว่าจะบรรลุข้อตกลงได้ ทั้งนี้วอลเกอร์อยากย้ายไปร่วมทีมกับแชมป์บุนเดสลีกาหลังได้รับการโน้มน้าวจากโทมัส ทูเคิล บาเยิร์นต้องการเสริมแกร่งในตำแหน่งแบ็คขวาหลังจากการตัดสินใจไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาดเจ้ากันเซโลขณะที่เบนจามิน ปาวาตกเป็นข่าวการย้ายทีม เรียกว่างานนี้พี่เสือก็เอาจริงเอาจังที่จะคว้าตัวไคล์ วอลเกอร์ไปให้ได้ มีดีกว่าที่เห็น โกเมซพร้อมต่อสู้แย่งตำแหน่งในทัพเรือใบ เซอร์คิโอ โกเมซแบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้มุ่งมั่นที่จะแสดงศักยภาพให้เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้เป็นเจ้านายได้เห็นเพื่อโอกาสในการลงสนามมากกว่านี้ แข่งวัย ยี่สิบสอง ปีย้ายมาอยู่กับเรือใบจากอเดเรดเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วด้วยค่าตัว สิบเอ็ด ล้านปอนด์หลังทีมปล่อยอเล็กซานเดอร์ ชินเชนโกให้กับอาร์เซนอลโดยได้รับโอกาสลงสนามรวมทุกรายการ ยี่สิบสี่ นัดแต่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวสำรองเท่านั้น แม้ว่าจะมีข่าวว่าเบิร์นลีย์อยากได้ตัวไปร่วมทีมแต่ทางโกเมซมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าดีพอในการลงสนามให้กับสโมสรในฤดูกาลหน้า ผมยังไม่คุยกับกูดิโอลาเกี่ยวกับเรื่องของฤดูกาลหน้าแต่ผมต้องการที่จะอยู่ที่นี่ต่อไป โกเมซกล่าวกับอาร์ส ผมจะเดินทางไปร่วมทีมตั้งแต่วันแรกของปรีซีซั่นด้วยความปรารถนามากมายที่จะแสดงให้เห็นว่าผมสามารถลงสนามมากกว่านี้ได้ และนี่ก็เป็นความมุ่งมั่นของเซร์คิโอ โกเมซว่าจะอยู่กับเรือเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขามีดีแค่ไหน โรดี้ขาขึ้น ชูแข่งยอดเยี่ยมเนชั่นลีกอีกรายการ โรดี้กองกลางตัวเก่งทีมชาติสเปนกวาดรางวัลยิงต่อเนื่องหลังได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ยูฟ่าเนชั่นลีกที่ทัพกระทิงดุคว้าแชมป์มาครองได้ โรดี้ช่วยให้สเปนชิวแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสาม หลังดวลจุดโทษชนะโครเอเชียในนัดชิงชนะเลิศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังก่อนหน้านี้มีส่วนกับประตูชัยในรอบตัดเชือกที่เฉือนชนะอิตาลี สองประตูต่อหนึ่ง ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมทำให้กองกลางวัย ยี่สิบเจ็ด ปีได้รับเลือกให้ครองตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์และเป็นอีกความสำเร็จต่อจากผลงานอันสมบูรณ์แบบในระดับสโมสร กองกลางฟอร์มแรงช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าสามแชมป์สุดยิ่งใหญ่ทั้งพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลล่าสุด และยังครองตำแหน่ง Man of the Match ในนัดชิงชนะเลิศที่ยิงประตูชัยและเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย เรียกว่าปีนี้ก็เป็นปีทองของโรดี้จริงๆนะครับ แล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับสามรายนามนักเตะที่ผมได้กล่าวมานี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือ พวกเดียวกัน